สวัสดีครับผมช่างไอทีโมบายนะครับวันนี้ก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับเปิดร้าน อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับอยู่ที่ซอย 52 นะครับแล้วก็ร้านอาหารพหลวิวอยู่ที่ตัดใหม่เรานะครับผมก็โทรมาปรึกษาเรื่องปัญหาโทรศัพท์ว่าอยากจะซ่อมโทรศัพท์เก่าๆไว้ใช้งานในร้านโทรเข้าโทรออกนะครับตัวนี้ก็ผมก็ซ่อมให้กับลูกค้านะครับที่ลูกค้าอยากจะใช้งานนะฮะที่ปรึกษามาก็ซ่อมให้เสร็จไปด้วยคุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็ส่งคืนให้กับลูกค้านะครับก็เกือบไม่ทันเคอร์ฟิวนะฮะก็คุณพี่เขาก็อยู่ซอย 52 ตัดสะพานใหม่แล้วนี่เองนะครับผมก็ท่านใดที่มี ปัญหากับพวกอุปกรณ์ก่อสร้างก็ลองไปอุดหนุนคุณพี่เขาเอาแล้วกันนะฮะก็ เนี่ยครับแถวๆนี้นะครับที่ผมมาส่งครับเกือบไม่ทันเคอร์ฟิวก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาแล้วคิดถึงผมนะฮะผมก็จะให้คำปรึกษานะครับด้วยคุณภาพที่ดีนะฮะซ่อมด้วยคุณภาพที่ดีให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ